ในการที่จะทำความเข้าใจกับมุมมองของคนที่มองเข้าไปเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงบ้าผู้ชายไม่ได้มีความใส่ใจสนใจเรื่องฟุตบอลแต่แค่อยากทำให้ตัวเองโดดเด่นเป็นปัญหาที่มันสะท้อนสังคมที่มันเป็นแบบมายาคติที่มันเป็นชายจ๋าๆแบบเนี้ยผู้หญิงเป็น sex object อยู่ตลอดเวลามันจะชอบมีกระทู้ของแฟนบอลที่หน้าตาดีที่หน้าตาน่ารักขึ้นมาแล้วก็เขียนว่าเอ้ยวันนี้สนามฟุตบอลขาวจังเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราค้นหาว่าคนแสดงความคิดเห็นต่อผู้หญิงในสนามฟุตบอลยังไง ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาถ้าเรานับย้อนหลังมันมีการเปลี่ยนแปลงของระบบลีกเป็นระบบลีกแบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้นสโมสรกระจายตัวเข้าไปอยู่ในตามพื้นที่เล็กๆน้อยๆตามต่างจังหวัดซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนสนามฟุตบอลเนี่ยเปิดให้กับคนหลากหลายกลุ่มอะค่ะเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นผู้หญิงเองเนี่ยที่เข้ามาในพื้นที่เนี้ยจำนวนมากขึ้นก็เพียงเพราะว่าเขาอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้พักผ่อนหย่อนใจพื้นที่ของการที่เขาอยากจะแสดงความรักสโมสรต่อการเป็นแฟนบอลต่อนักฟุตบอลที่เขาเข้าไปเชียร์ค่ะการทำวิจัยชิ้นนี้เราต้องยอมรับว่าในปรากฏการณ์นี้เราไม่สามารถที่จะอธิบายทุกกลุ่มได้หมดเพราะฉะนั้นเราจึงเลือกบางกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะ represent ว่าเขาเป็นยังไงเราก็ใช้วิธีการติดตามคนสองกลุ่มที่ค่อนข้างต่างกันมากๆเลยก็คือกลุ่มพริตตี้สโมสรแล้วก็กลุ่มแฟนบอลหญิงที่มีจุดร่วมกันก็คือการที่เขาต้องทำหน้าที่ในการเชียร์ฟุตบอลพริตตี้สโมสรเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการเชียร์บอลผ่านการจ้างงานโดยสโมสรคือเขาไม่ได้ขายสินค้าเขาขึ้นสนามขึ้นไปแล้วก็เชียร์บอลร่วมกับแฟนบอลพูดกันตามตรงเลยก็คือพริตตี้สโมสรหรือนางฟ้าขอบสนามเนี่ยถูกเรียกว่าสีสันที่เขาสร้างพริตตี้สโมสรขึ้นมาเนี่ยคือมีความพยายามที่จะจะเปลี่ยนภาพของแฟนบอลให้มีความอ่อนนุ่มมากยิ่งขึ้นกลุ่มแฟนบอลตามที่เรามองเห็นนะคะแบ่งง่ายๆได้เป็นสามกลุ่มก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มแฟนบอลตัวจริงกลุ่มนี้ก็คือมีความคลั่งไคล้มีความรักมีความเชียร์อยากจะแสดง energy ของตัวเองเนี่ยในการที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับวัฒนธรรมแฟนบอลอีกกลุ่มนึงเนี่ยเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ของนักฟุตบอลหล่อแฟนคลับเมียชับปุยแบบนี้ค่ะแน่ชัดเลยว่าเขามีความอยากจะทำให้คนอื่นๆให้ความสนใจต่อนักฟุตบอลที่พวกเขาชื่นชอบค่ะส่วนอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มครอบครัวแฟนคือเอาง่ายๆก็เหมือนกับเหมือนกับเขาไปใช้พื้นที่ตรงนั้นน่ะในการที่จะใช้ชีวิตกับครอบครัวของเขา มันเป็นเรื่องยากนะคะที่จะทำลายมายาคติฟุตบอลมันเท่ากับผู้ชาย สังคมโซเชียลมีเดียก็ยังมายาคติของความเป็นชายเนี่ยครอบงำอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือแค่อยากจะสื่อสารให้คนทำความเข้าใจ กับความเป็นผู้หญิงในโลกของฟุตบอล ไม่ต้องตัดสินว่าเราเป็นยังไง ถ้าเป็นพริตตี้ก็ให้มองว่าอ่านี่คืองาน นี่คือการทำงาน ไม่มีสิทธิ์ที่จะลวนลามด้วยคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งว่าตัวของแฟนบอลหญิงเองก็ตามเนี่ย ก็คือเราอยากให้คุณมองว่าเราก็แค่คนหนึ่งที่ชอบ ในฟุตบอล ชอบในการเชียร์บอล เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมแฟนบอล